ที่บริเวณสนามหญ้าอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เรือเอกการเบนรุจิ รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดงาน LCP Sport Day โดยมีนางสิริมากิรัตยาคม นักบริหาร 14 ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติงานที่ท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยผู้บริหารพนักงาน และบุคลากรปฏิบัติงานที่ท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมในกิจกรรม โดยรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง กล่าวว่า LCP Sport Day เป็นการจัดกิจกรรมกีฬาเพื่อเชื่อมความสามัคคี ระหว่างผู้บริหารและพนักงาน รวมถึงยังเป็นการส่งเสริมความผูกพันองค์กร ให้พนักงานได้มีส่วนร่วม ในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมมือ สร้างความสามัคคี ความมีน้ำใจซึ่งกันและกัน โดยมีการจัดการแข่งขันกีฬาแชร์บอล กินวิบาก ชักเกยอร์ และเทแป้ง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนมีความสุข คลายความเครียดจากการทำงานส่งท้ายปี 2565 ด้วย